โอเคนะครับผมวันนี้อยู่ผม Bunrod นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาท้าพิสูจน์ร้านสีนวล X Spoofer นะครับว่าไอโปรแกรม Phone M อะไรที่มันขายนะครับว่ามัน work กับเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปจริงหรือเปล่าเซิร์ฟชั้นนำจริงหรือเปล่ามาไอสีนวลมึงอยู่ไหมตอบกู
อะไรสัตว์
อ่ะมึงให้โปรแกรมกูมากูขอ test นะโอเคไหมเพื่อความ real
เอาเลย ลองเลยไอ้สัตว์เร็วๆไอ้สัตว์
ได้ key มึงให้กูมาถูกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ
ถูกแล้ว
กูขอลองอย่างแรกเลยที่กูเห็นเลยแล้วกูแบบแม่งเตะใจกูอะแบบว่ามันใช้ได้จริงเปล่าวะไอเสกรถกูต้องทำไง
เออ
ที่เปลี่ยนรถอะ
น่ะมึงเลือกที่เมนูรถดิ
car list เนี่ยนะ
เออ
อ่ะ แท็กนีออนกูขออยากได้แท็กได้ไหมกูอยากเล่นแท็ก ทำไง
แต่มึงต้องซื้อจักรยานก่อน
นี่กูอยู่ร้านรถให้มึงแล้วน้องไม่ต้องไปไกล จักรยานใช่ไหม
อืม
BMX ได้เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไหนวะ เนี่ยนะ
เออ
โอเคอะแล้วให้กูทำไงต่อน้อง
มึงไปเก็บจักรยานก่อน
ให้กูปั่นจักรยานไปเก็บ ยันกะลาดใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เอาจักรยานไปเก็บเลย
ถูกต้อง
อ่ะกูเอา BMX เก็บแล้วอ่ะแล้วกูจะเสกรถต้องทำไง
มึงก็เลือกที่รถดิ
ฮะ เลือกอะไรนะ
น่ะมึงกดที่เมนูรถดิ
Car list OG โมเดลอันนี้คือโมเดลรายการรถต่างๆอันนี้นะ
อืม อันนี้ อันนี้ original
แล้วก็นีออนได้ไหมนีออนได้ไหม
ได้สิ
อ่ะ
มึงได้ทุกคันครับ
กูกดนีออนแล้วทำอะไรต่อ
อืม มึงก็รอดิ
โอเคอ่ะทุกคนเดี๋ยวรอก่อนนะครับ
รอเป็นเปล่า
เดี๋ยวขออนุญาตเร่งคลิปแล้วทุกคนไป
เสือคุยเลยครับอ๋อฮะโทษทีนะที่พวกกูโก มึงถือฟอยล์ดูดมาดูดไอแต่กูหยิบไฟแช็กถือบ้องดูดโจ อย่าทำให้กูโมโห พวกมึงมาเด็กโกโลโกโส คิดการใหญ่มันพวกกูเป็น
เดี๋ยวกูให้เขาพากูไปพาวนะถ้ากูไม่ได้เป็นนีออนนะไอ้สีนวลมึงเจอกูแน่สัตว์เจอกูแน่
กูให้มึงเตะอกเลยสัตว์
ได้ ขอบคุณครับ เฮ้ย นีออนว่ะ อ่ะถือว่าฟังก์ชันแรกของมึง work มึงจะให้กูลองอะไรต่อไปมึงบอกกูมา
อืม อย่างที่สองมึงไปลอง AFK แค่นั้น
AFK ใช่ไหม
ถูกต้อง
ได้เดี๋ยวตัดภาพไปตอนลอง AFK ทุกคนตามไป อ่ะกูถึงหน้า AFK แล้วให้กูทำไงต่อสีนวล
มึงก็เข้าไปดูเลยว่ามันกี่นาที
AFK มันประมาณ 10-15 นาทีอ่ะ กูจำไม่ได้อ่ะกดรันทั้งสองอันได้ไหมอ่ะ
มึงก็รันไปเลยสองอันอ่ะ
ได้ อ่ะแล้วทำไมต่อรอ
อืมมึงก็รอไง
อ่ะ ขออนุญาตเร่งคลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป ไอ้เชี่ยกูตก map แต่กูเข้ามาใน AFK แล้วเฮ้ย ไอ้เชี่ยไวขึ้นจริงว่ะไอ้สัตว์ดูดิดูหลอดกูวิ่งดิ ปกติมัน15 นาทีนะเว้ยสีนวล เฮ้ยไอสัตว์ AFK ไวมึงก็
กูไง
work นี่หว่าไอ้น้อง ปะเดี๋ยวไปรอข้อต่อไปรอเฮียลองอะไรดีวะ ลองดีวะ โอเคครับผมในส่วนของจกปูนไวของไอโปรแกรม Phone M ของมันนะครับก็ผมยืนยันครับว่าจกปูนไวได้จริงครับแบบว่าวีเดียวเลยครับแล้วก็ขี่รถหนีได้เลยแต่อันนี้ผมแบบว่าผมลืมอัดนะผมลืมอัดตอนแบบว่าไปกวนตีตำรวจคือผมแม่งโดนไป5ก้อนนะแม่ง ดูมันจับผมเนี่ยเดี๋ยวผมมีบัตรประกันแบบลดเวลานะครับเหลือ15 นาทีครับก็จกปูนไวใช้ได้จริงครับแต่ผมไปมันมีปิดหลอกด้วยไม่ใช่เหรอวะมีปิดหลอกปะ ฮัลโหล
มีดิ
อันเนี้ยนะ
มีดิ
หลอกจกปูนแล้วมึงไม่บอกให้กูปิดแหละไอ้นรกไอ้เหี้ย
เออ
แม่ง
กูลืมบอกขอโทษ
ไอ้เวรเอ้ย
คุยเลย
แต่ใช้ได้จริงใช่ไหมยืนยันนะ แล้วมึงมีอะไรให้กูลองอีกไหมเนี่ย
ได้จริงดิ
ไม่มีแล้วใช่ไหมเซิร์ฟเนี่ยไม่มีแล้วใช่ไหม
มี CMD ดิ มี CMD มีปลดแบนแถมให้
CMD เหรอ ไม่มีอาวุธอะไม่รู้จะไปตีใครอะแต่มี
อืม
CMD แถมให้ใช่ไหม CMD ค่าขาวนะไม่เอาค่าดำนะไม่งั้นโดนกันโปรแบนนะ
ถูกต้องแล้ว
โอเค CMD ค่าขาวถือว่าได้
ใช่ครับทะลุทุกอย่าง
ปลดแบน BT ใช้ได้ไหมเนี่ยเผื่อกูลงคลิปไปเนี่ยเขาแบนกูปลดได้ใช่ไหม
ใช้ได้ดิ
โอเคนะ
ปลดได้ดิ
โอเคโอเคก็
มีทุกอย่าง
ตกปลาไวใช้ได้ไหม เซิร์ฟนี้
โอ้ได้แน่นอน
แต่ไม่อยากตกแล้วอะ
เซิร์ฟนี้ก็ได้ครับ
ก็คือเอาแค่นี้ก็ถือว่ารู้มือแล้วใช่ไหมแค่นี้ก็ถือว่ารู้มือนะ
ตกแล้ว ติดคุกไปอ่ะ
โอเค
รอมอไอสัตว์
รอมอโอเคครับรู้เรื่อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากร้านสีนวลด้วยนะร้านมันดีจริงนะกดไปที่ลิงก์ด้านล่างโปรไฟล์เลยครับเจอกันครับวัยรุ่น
รู้เรื่อง